สวัสดีครับอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ก็ สิพามาเบิ่งเห็ดเนาะครับเนาะอ่า หลังจากฝนตกได้จักประมาณอาทิตย์หนึงเนาะครับแถวทง ทงแถวบ้านจังซี่แหละครับ แถวอ่าใต้ฮ่มสะแบงหรือว่า ฮ่มขะยอมจังซั่น ฮ่มขะยอมจังซั่นมันก็สิมี ช่วงนี้เพิ่นก็สิพากันหา เห็ดเผาะเนาะครับ ส่วนมากสิพากันหาเห็ดเผาะ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพามาเบิ่ง เห็ดอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นเห็ดที่เกิดเฉพาะ ฮ่มกกสะแบงอย่างเดียวนะครับ จังซี่ นั่นคือนี่ครับ เห็ดเผิ่งขาลายครับ นี่ครับ ดอกจังซี่ครับมักสิเกิดในฮ่มสะแบง ตามท่งครับ บ่ต้องเป็นป่าก็ได้ว่าแต่มีกกสะแบงจังซี่ มีกกสะแบง ลองย่างหาเบิ่งครับอาจจะพ้อนะครับ สำหรับอ่าพื้นที่ใดที่เป็นทุ่ง เป็นทุ่งนาจังซี่ครับ อาจจะมีครับ นี่ครับผมเก็บได้มา สามสี่ดอกแล้วว่าสิย่างเลาะหาต่อ ให้มันได้พอแกงครับแต่ละปีก็ได้กินหลายอยู่อ้อนี่ครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับเพิ่นกำลังเกิดเนี่ย นี่ครับเห็ดเผิ่งขาลาย นี่ก็แม่นครับ นี่ สิเกิด ใต้ฮ่มสะแบงจังซี่ครับ บ่มีป่าเลยนี่ ใต้ฮ่มสะแบงโลนๆจังซี่ล่ะครับ เห็ดเผิ่งขาลายเบิ่งดิล่ะครับ กำลังออกเนี่ย เป็นเงาเลย คันฮ่มใดมันออกหลายๆนี่ นี่ก็แม่นครับนี่ ฮ่มใดออกหลายๆเนี่ย นี่ก็แม่นนะครับนี่ ฮ่มเดียวนี้ พอหม้อแกงเลยครับเนี่ย เห็ดเผิ่งจังซี่ เลาะหาเบิ่งนะครับเพราะว่า เห็ดเผิ่งจังซี่มันสิมาเกิดมันมันบ่ได้เกิดรกปานใดนะครับเกิด เป็นแปลน เป็นแปลนจังซี่แหละ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ครับ เป็นแปลนจังซี่ล่ะ ย่างเลาะหาเบิ่งกะ หลังจากฝนตกกันฝนตกแห้งๆนี่กะ ย่างเลาะหาเบิ่งกะพอได้กินอยู่ครับ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ก็ตัวนี้ละ เลาะหาเบิ่งครับอืม เห็ดเผิ่งขาลายตัวนี้บ่แม่นเห็ดเผิ่ง ขาลายปลาตัวนี้เป็น <laughs> เห็ดเผิ่งขาลายธงเนาะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ ดอกผมมีรสชาติขมแหน่จักหน่อยครับ คันผู้มักกินขมก็สิว่าพอดีครับนี่ ดอกแข็งยำปืดๆดีครับเนี่ย สำคัญเลยตัวนี้ก็คือ ย่างหาเก็บในทุ่งได้ครับ บ่ต้องเข้าป่า <laughs> บ่ต้องไปหมุนป่าหมุนดงเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้ครับเนี่ย เงาดอกเพิ่นเนาะ พามาเบิ่งส่ำนี้แหละครับเพราะว่า หลายๆคนอาจสิบ่ฮู้ว่ามีเห็ดชนิดนี้เกิดเนาะครับ เพราะเพิ่นบ่เคยหา แถวๆนาคันมี ห่มสะแบงกะช่วงนี้กะลองลองย่างเบิ่งเด้อครับ ลองลองย่างเปิดเบิ่งเนี่ยลักษณะเห็ดสิเป็นจังซี่ล่ะ กะตระกูลเห็ดเผิ่งเนี่ยขาลายๆจังซี่ล่ะ กินแซ่บครับ บ่แม่นเห็ดพิษเด้อ กินได้ครับตัวนี้กินได้ แต่ได้กะไปลองย่างหาเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้กะ จบส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะพามาแนะนำซื่อๆว่า อีสานบ้านเฮานี่กะ มีแนวกินหลายเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ